สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กจิ๋ว วันนี้เด็กจิ๋วจะมาแนะนำตัวเลยคะ รอเล่นค่ะ สวัสดีค่ะดร.โก้
สวัสดีครับ
เรานั่งผิดที่แล้วค่ะเปลี่ยนที่ค่ะ
โอเคครับสลับที่สลับที่สลับที่ โอเค เราจะทำหัดทำของเล่นกันนะครับ
วันนี้เราจะมา
ของเล่นจากกระดาษแข็งนะครับ
ของเล่นอะไรคะ
ทำบูมเมอแรงเล่นปะ
ว้า
เคยเล่นบูมเมอแรงไหมเคยเล่นบูมเมอแรงไหม
ว น่าจะเคยเล่นแบบไม้
เล่นแบบไม้เลยครับเล่นแบบไม้นี่เล่นในบ้านไม่ได้อันนี้บูมเมอแรงกระดาษเล่นในบ้านได้
ไปซื้อมาจากออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียเลยครับว้าว
ใช่
เจ๋งค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่เคยเล่นนะคะกลัวกระจกที่บ้านแตกค่ะ
โธ่
ทำได้ด้วยเหรอคะดร.โค
ได้ครับได้อ่ะ ทำแบบอย่างนี้ก่อนนี่
Amazing
ให้ดูตัวอย่างก่อนนี่เห็นไหม
เฮ้ย อันนี้ใช้แม็กเหรอ
กระดาษแข็งใช่ค่ะกระดาษแข็ง 3ชิ้น
กำลังชอบเล่นแม็กอยู่ที่บ้านอยู่เลย
กระดาษแข็งตัดมานะ3ชิ้นอย่างนี้นะแล้วก็ เอาแม็ก
ดร.โก้ค่ะ
เย็บนะฮะ
เด็กจิ๋วชอบแบบเอากระดาษแล้วก็เล่นเอาแม็กมันหนีบแล้วก็เอาที่ กดแม็กแล้ว
นะฮะ
เอาออกชอบเล่นแบบนี้
เอา <laughs> ความจริงกระดาษมันไม่ต้องเป๊ะๆหรอกให้มันแขนยาวๆหน่อยก็แล้วกันนี่อย่างลูโก้อันนี้ตัดเนี่ยนะนี่ยาว12เซนติเมตร
12
แล้วกว้าง2เซนติเมตร โอเค
โอ
นี่ก็
้
แล้วก็มาตัดแล้วก็มาเย็บติดกันด้วยแม็ก
ไม่เห็นเหมือน
บู
แมลงที่เด็กจิ๋วซื้อมาจากออสเตรเลียเลยค่ะ
อ๋อ บูมแมลงออสเตรเลียนี่มี2แขนใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม มี2แขน
อืมฮึ
โอเค
ใช่
แต่มันมีหลายแบบมากไว้เดี๋ยว ในอนาคตลุงโก้จะทำรูปแบบอื่นให้ดูอีก
วู้
โอเค
รูปแบบสามเหลี่ยมนี่
อันนี้แบบเอาแบบสามเหลี่ยมก่อนนะสามเหลี่ยมโอเค เดี๋ยวเราลองขว้างดูนะ
และรูปแบบสี่เหลี่ยมอะคะมีไหม
สี่เหลี่ยมเหรอครับ เป็นกากบาทได้ไหม กากบาทได้
ได้
เดี๋ยวในอนาคตทำให้ดูกากบาทโอเค กลับเปล่ากลับหรือเปล่า <laughs> กลับเปล่า กลับมาเว้ย นี่เดี๋ยวให้โมโมโทโร่จับนี่อย่างนี้ ดูนี่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะ ว้ายโดนเด็กจิ๋วหัวตาช็อกโดนเด็กช็อกสลบไปเลย
แล้วก็หามาเด็กจิ๋วของเรามั้งคะ
ได้ดูจากวิธีจับกันนะจากเห็นมือโกโก้ไหมแล้วเขาจับอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็สะบัดออกไป อันนี้อย่างนี้ไม่ต้องจับแน่นนะอย่างนี้ สะบัดชุบ ให้มันมันกลับไหมกลับให้สูงยืนหน่อยก็ได้ยืนนะให้มันสูงหน่อย <laughs> นี่ เด็กจิ๋วขว้างไปทางนี้ไหมมันจะได้วนกลับมาพอดี ฮะ หมุนกลับไหม
ยังรับไม่ค่อยเก่งยังรับไม่ค่อยเก่ง
ยังไม่ค่อยเก่งไม่เป็นไรแล้วเกิดมันขว้างตอนแรกไม่ได้นะทำอย่างนี้นะครับ พยายามแบบดัดมันให้มันด้านหนึ่งมันโค้งๆขึ้นหน่อย เห็นไหมด้านนี้มันโค้งขึ้นนิดนึงเห็นปะ คืออีกด้านหนึ่งมันไม่เหมือนกันสองด้าน ถ้าเกิดมันแบนสนิทเลยบางทีมันไม่ค่อยดีก็อาจจะดัดให้มันขึ้นสูงขึ้นมาโค้งๆนิดนึงแล้วมันจะขว้างง่ายแล้ววิ่งกลับง่ายลองดู ประมาณเนี้ย
อืม
โอเค แล้วเวลาขว้างก็ ถ้าขว้างอย่างนี้หน่อยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ
อืม
ปรับมุมอย่างนี้นะ นอนตั้งอะไรลองดูลองต้องลองแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่อันก็ไม่เหมือนกันด้วยจะว่าไป
อ้าวแต่ก็ขอว่าแต่ว่าทำไมมันถึงเลี้ยวกลับมาได้
เวลามันขว้างไปอย่างนี้นะคะตอนมันวิ่งตัดอากาศนะคะอย่างเงี้ย มันมีแรงดันอากาศ มาด้านนี้คล้ายๆปีกเครื่องบินอ่ะ มันก็เลยเหินไปแล้ววิ่งกลับมาด้านหาเรามันเป็นปีกเล็กๆอะค่ะ มันเข้าใจยากเหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยวแต่มันคือมันทำงานคล้ายๆปีกเครื่องบินเล็กๆนะหรือใบพัดเล็กๆก็ได้คือพอมันหมุนก็มันจะมีลมอ่ะมันจะผลักมันผลักเข้ามา
What?
มันวืดมันขึ้นไปอย่างนี้หมุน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 เนี่ย มีอากาศตีมาด้านนี้แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาโอเคคนโบราณเขาค้นพบแบบ
ผีขึ้น โอ้ย
เขาค้นพบแบบไปเจอเศษไม้อย่างเงี้ยบางทีมันเป็นรูปทรงที่แบนๆเหมือนปีกเครื่องบินอ่ะ แล้วก็เป็นสองแฉกไงแล้วไปขว้างๆแล้วบางทีมันก็วิ่งกลับเขาก็เลยรู้จักบูมเมอแรงขึ้นมา ก็เลยมีคนทำเอาไม้มาตัดเป็นบูมเมอแรงเป็นอะไร
โว้
แล้วเราพบว่าใช้กระดาษก็ทำได้ใช้โฟมก็ทำได้
เฮ้ยผม
ว้า
ทำได้เหรอคะ
โฟมก็ทำได้ฮะ
ซื้อสักครั้งค่ะแต่เมื่อกี้ดร.โก้โยนและเด็กจิ๋วสามารถรับบนหัวได้
เออ โอเค
ดร.โก้ค่ะบูมแมลงอันนี้เด็กจิ๋วขอเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ได้ครับได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพามูดูนมเดี๋ยวพามูไปดูนมค่ะ
โอเคฮะ